สวัสดีค่ะ พบกับเอิญ Panraphee ในรายการ Digital Thailand ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้เรามาพบกันเพื่ออัปเดตให้ทันกับยุคดิจิทัลนะคะ เพราะเราทุกคนอยู่ในยุคดิจิทัลกันแล้ว แล้วก็มีเรื่องราวรอบๆตัวที่เป็นเทคโนโลยีมาฝากกันเป็นประจำค่ะ ครั้งที่แล้วเอิญพาไปดูงานใหญ่งานหนึ่งที่โชว์เทคโนโลยีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ อย่างงาน Digital Thailand Big Bang ซึ่งเราก็ได้เห็นเทคโนโลยีในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตอันใกล้ด้วย แต่ว่าความน่าสนใจยังไม่หมดเพียงแค่นั้นสิคะ วันนี้เอิญจะพาทุกคนไปดูงาน Digital Thailand Big Bang กันต่อว่ายังมีอะไรที่น่าสนใจกันอีกบ้าง ไป เมื่อพูดถึงโดรนเดี๋ยวนี้หลายคนก็คุ้นเคยกันแล้วนะคะ กับอากาศยานไร้คนขับ ที่มีหลากหลายขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กมากๆ ไปจนถึงใหญ่มากๆ และถูกนำมาใช้หลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เราคุ้นเคยกันมากก็ไปบินถ่ายภาพบนที่สูง หรือว่าโดรนเพื่อการเกษตร เช่นพ่นยาฆ่าแมลง ถ่ายภาพทางอากาศเพื่อนำภาพมาประเมินผลผลิตวิเคราะห์พื้นที่ โดรนเพื่อการสำรวจ โดรนส่งของ โดรนส่งคน แล้วก็ยังมีโดรนที่ไว้ช่วยเหลือยามเกิดภัยพิบัติอีกด้วย ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะโชว์โดรนในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จำลองเหตุการณ์ว่ามีน้ำท่วมหนักเลยนะคะ นี่ถึงหลังคาเลย แล้วก็มีคนติดอยู่ตามบ้านตามหลังคาค่ะ แล้วเดี๋ยวโดรนนี้เนี่ยจะเข้าไปช่วยในการกู้ภัยนะคะ โดรนนี้สามารถรับน้ำหนักคนได้ค่ะ ก็คือสามารถขนคนออกมาจากพื้นที่ได้ด้วย แล้วก็เอาพวกถุงยางชีพต่างๆ ไปหย่อนได้อะดูเลยค่ะ
ไอ้หนูช่วยตาด้วยน้ำมันขึ้นมาเร็วมากอะเรียกใครก็ได้อะให้มาช่วยหน่อยได้ไหม รับแจ้งเหตุใช่ไหมครับ ใช่ครับ ครับ คือตอนนี้ที่หมู่บ้านของผมนะครับจู่ๆมันก็มีน้ำท่วมฉับพลันแต่ว่าบ้านตรงข้ามเนี่ยครับมีคุณตาแล้วก็คุณยาย โดรนจะไปรับตัวคุณยายออกมาให้เร็วที่สุด โอเคครับ
นอกจากต่อไปเราจะมีการใช้โดรนกันมากขึ้นแล้ว คุณผู้ชมเชื่อไหมล่ะคะว่า อีกไม่นานเราก็คงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับหุ่นยนต์เป็นของธรรมดาแล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะ คือหุ่นยนต์ Reception ค่ะ เราคุยกับเขาได้เราถามคำถามเขาตอบด้วยนะคะ นี่ก็พัฒนาโดยกลุ่ม True นะคะ
เรียกฉันว่าสาวสวยณสยามนะคะ
สวัสดีค่ะ ยังไม่ได้ถามเลย เขารู้ด้วยว่าเราพูดถึงเขาอยู่ ชื่ออะไรนะคะ
เรียกฉันว่าสาวสวยณสยามนะคะ
สาวสวยณสยามค่ะ หวยงวดนี้ออกอะไรคะ
ลองถามพระอาจารย์หลวงปู่เข็มสิ
ชอบกินอะไรคะ
เราหิวความรู้ค่ะ
เราหิวความรู้ค่ะ ก็เราก็พูดใส่ไมโครโฟนนี้นะคะ แล้วก็คล้ายๆกับเวลาที่เราพูดกับพวก Google Assistant นะคะ เราพูดใส่ไปปุ๊บเขาก็จะไปประมวลผล ตรงนี้เขาเอาไว้รับเสียงใช่ไหมคะ ส่วนกล้องที่อยู่ข้างหน้านี่ คือเอาไว้จับดูว่าคนอยู่ตรงไหนค่ะ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ย ก็คือกล้องนี้จะจับใบหน้านะคะ เขาก็จะดูว่าหน้าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเขาจะหันตามได้ด้วย ลูกตาเขาก็จะกรอกไปตามอ่ะ นี่หันตามหันตาม นี่ค่ะ เขาทำ face recognition ไว้ จับว่าเนี่ยใบหน้าอยู่ตรงนี้ ทำอะไรอยู่คะ
ฉันกำลังเรียนรู้ศึกษาและพัฒนาตัวเองอยู่ค่ะ
เล่าเรื่องตลกให้ฟังหน่อย
เรื่องตลกนะคะโตมาป่านนี้เพิ่งรู้ว่าชินจังไม่ใช่การ์ตูนแต่คือความรู้สึกเมื่อเธอไม่รัก
ชินจัง
ขอโทษค่ะ เราไม่เข้าใจที่คุณพูด
เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย
เรื่องผีงั้นหรอคะฉันไม่กล้าเล่าหรอกค่ะฉันกลัว
ใครสอนคะ บายบาย
แล้วพบกันใหม่นะคะ
หุ่นยนต์อีกแบบที่เริ่มมีใช้กันแพร่หลายในตอนนี้ เช่น ตามร้านค้า ร้านอาหาร หรือว่าตามโรงแรม ก็คือหุ่นยนต์ต้อนรับค่ะ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างคะ
ตัวนี้นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาไปตั้งที่ร้านอาหารเขาก็จะเป็น
ค่ะ
reception นะคะอาจจะเลือกเมนูก่อนหรือว่าจัดลำดับคิวให้ได้อย่างนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ที่เราโปรแกรมไว้คือเขาสามารถ dash ได้นะคะแล้วก็ถ่ายรูปได้วิดีโอคอลก็ได้ด้วยนะคะคือถ้าเกิดสมมติว่ามีผู้ป่วยอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะอยากจะโทรศัพท์ก็สามารถที่จะกดโทรศัพท์ง่ายๆได้เลยแล้วก็ถ่ายรูปเล่นได้อย่างเงี้ยค่ะเอาไว้ตั้งที่งานปาร์ตี้ก็ได้นะคะอ่ะ
โอ้ จะเต้นโชว์ ค่ะ
แค่ แล้วก็จะขึ้นรูปมาแล้วก็สแกน QR code รูปก็จะเข้ามาของเราใช่
นี่ นี่รูปเรารูปเรา
นี่ได้รูปแล้ว
โอเค
ค่ะจะเต้นโชว์ได้เหมือนกันด้วยสร้าง
กดอันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ เต้น
แค่นี้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะเป็น
I'm going to start dancing. Keep a distance of 1 meter with me.
เขาบอกว่าคราวนี้เขาจะเต้นละให้อยู่ห่างๆจากเขาสัก1 เมตรค่ะสงสัยอันนี้นี่ต้องใช้พื้นที่เยอะ1 เมตรจริงๆด้วย
เหนื่อย
นอกจากหุ่นยนต์แล้วยังมีเทคโนโลยีใกล้ตัวมากๆอย่างแอปพลิเคชันยอดนิยมที่คนไทยแทบทุกคนจะใช้กันอยู่ทุกวันเพื่อส่งภาพทักทายสวัสดีกันในวันต่างๆนั่นก็คือแอปพลิเคชัน LINE ค่ะ นี่ในบูธไลน์เนี่ยเขามีกาแฟขายด้วยนะคะไม่รับเงินสดเขาเป็นสังคมไร้เงินสดค่ะต้องสแกน QR code จ่ายตังค์เท่านั้นไหนๆก็เข้ามาที่บูธไลน์แล้วเนี่ยไลน์เนี่ยเป็นบริการที่คนไทยนิยมใช้มากเลยนะคะยังไงก็ตามเวลาที่เราได้รับข้อมูลหรือว่าข่าวสารอะไรมาเนี่ยที่เขาแชร์กันมาทางไลน์เนี่ยอย่าลืมค่ะเช็คกันให้ชัวร์ด้วยว่าเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวปลอมก่อนที่จะกดดูหรือว่าแชร์ส่งต่อนะคะแล้วก็ถ้าเราเจอใครที่ทำอะไรไม่เหมาะสมส่งข้อความไม่เหมาะสมหรือว่าดูแล้วแบบไม่ค่อยโอเคก็กด report ได้ค่ะเพียงแค่เข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของคนคนนั้นนะคะแล้วมันก็จะมีเมนูเป็นจุด3จุดอยู่ตรงรูปโปรไฟล์เขากดปุ๊บแล้วกด report ได้เลย คุณผู้ชมคะ Smart Agriculture หรือว่าการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อการเกษตรก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ที่ก็ใช้เครื่องมือแบบนี้ทุ่นแรงประหยัดแรงงานคนและการเกษตรเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนรถพลังงานไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ไม่ใช้น้ำมันช่วยลดมลพิษทางอากาศเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็เริ่มแพร่หลายแล้ว และก็กำลังเป็นเทรนด์ของโลกเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะเห็นรถพลังงานไฟฟ้าตามสถานที่ต่างๆกันมากขึ้น และรถไฟฟ้าคันเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มีมาโชว์ เดินชมเทคโนโลยีกันแบบจุใจไปแล้ว ถ้าไม่เช็คอินถ่ายรูปเดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงนะคะ ที่บูธของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็มีมุมสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปกันเพียบ มีทั้งซุ้มตอบคำถามม้าหมุน ซุ้ม VR และซุ้มถ่ายภาพน่ารักน่ารักค่ะ เขาเป็นจุดถ่ายรูปค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเข้าด่าน เขาจะเล่นสิ่งนั้น นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาอันเนี้ยตักลูกบอลขึ้นมา แล้วก็จะให้ตักให้ได้ที่เป็นสัญลักษณ์ของเนี่ยโลโก้สำนักงานต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีการตอบคำถามด้วย ดูกันว่าเราจะสามารถตักได้หรือเปล่า ได้แล้ว คุณผู้ชมคะ งาน Digital Thailand Big Bang 2019 ปีนี้มีความเป็น International มาก ๆ เลยนะคะ นอกจากบูธของผู้ประกอบการหน่วยงานรัฐและเอกชนทั้งจากในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ ที่มาจัดแสดงเทคโนโลยีในปัจจุบันและในอนาคตกันอย่างจัดเต็มแล้ว ก็ยังมีเหล่าบรรดา speaker ชั้นนำจากทั้งไทยและต่างชาติ และก็ยังมีความร่วมมือกับอีเวนต์ชื่อดังในยุโรป อย่างเช่น The Next Web Web Summit และ Secutech สุดยอด Smart City Event จากประเทศเยอรมนีอีกด้วยค่ะ และก็แน่นอนว่า ปีนี้ไทยเราเป็นเจ้าภาพอาเซียน งาน Digital Thailand Big Bang 2019 ก็เลยมาในคอนเซปต์ ASEAN Connectivity นั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นบูธถ่ายรูปค่ะ ก็เปลี่ยนฉากได้ว่าเราอยากจะอยู่ประเทศไหนนะคะ ก็นี่ ใช้มือเรานี่แหละ เป็น cursor นะคะ เลื่อนไป ด้วยความที่คอนเซปต์ของปีนี้เป็น ASEAN Connectivity ค่ะ ประเทศเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มอาเซียนนะคะ สมมติว่าเราอยากจะดาวน์โหลดรูปนะคะ แล้วก็ไปสแกน QR code แล้วภาพนี้ก็จะดาวน์โหลดลงมาได้ค่ะ เรียบร้อย หลายคนก็ทราบกันแล้วนะคะว่าประเทศไทยเองเนี่ยก็เริ่มมีการพัฒนาเรื่องของเมืองอัจฉริยะหรือว่า Smart City นะคะ และหลาย ๆ ประเทศในอาเซียนค่ะ ก็เริ่มทำแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราอยากจะทราบเนี่ยว่าลักษณะของการพัฒนาเมืองอัจฉริยะเนี่ยมีกี่ด้านอะไรยังไงบ้างเพื่อทำความเข้าใจมากขึ้นค่ะ ตรงนี้เขาก็มีอธิบายเอาไว้นะคะ ซึ่งสามารถ touch ได้ด้วยนะ อย่างตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 7 ด้านนะคะสำหรับ Smart City ก็จะมี Smart Energy Smart Mobility Smart Economy Smart Environment Smart Living Smart People แล้วก็ Smart Governance นะคะ สมมุติว่าเราอยากจะดูรายละเอียดแต่ละด้านก็ touch ได้ค่ะ Smart Mobility อันนี้ก็คือเรื่องของการขนส่งเขาก็จะมีรายละเอียดที่อธิบายเพิ่มเติมว่า Smart Mobility เนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นการเข้าถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่ง หรือว่าระบบขนส่งสาธารณะนะคะ เรื่องของความสะดวกสบายในการใช้สาธารณูปโภค การส่งเสริมการใช้ยานพาหนะเพื่อลดมลพิษแบบนี้เป็นต้นนะคะ นี่ก็คือด้านต่างๆค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Smart Mobility นะคะ คราวนี้พอเราเข้าใจเรื่องของ Smart City ด้านต่างๆ แล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มาดูต่อได้ค่ะว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยในกลุ่มอาเซียนเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยเขามีโปรเจกต์ Smart City อะไรดำเนินการอยู่บ้างโฟกัสไปในเรื่องไหนลองดูสิงคโปร์ นี่เขาจะดูเรื่องของ Digital Government นะคะ Digital Economy แล้วก็ Digital Society นี่มีโปรเจกต์อะไรที่กำลังดำเนินการอยู่บ้างที่เกี่ยวข้องกับ Smart City นะคะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนประเทศดู ประเทศไทยก็มีนะคะ อย่างประเทศไทย เราก็มีหลายโปรเจกต์กำลังดำเนินการอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็โฟกัสในเรื่องของการสร้าง infrastructure นะคะ แล้วก็เรื่องของ คุณภาพของสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของ Industry and Innovation ค่ะ เรื่องของอุตสาหกรรม แล้วก็การสร้างนวัตกรรมต่างๆนะคะ นี่คือส่วนของกรุงเทพนี่ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็มีชลบุรีด้วยนะคะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเมืองต่างๆ ที่ได้มีการทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ Smart City แล้วนะคะ เลือกดูได้ค่ะ อยากดูประเทศไหนก็มายืนดูตรงนี้
คุณผู้ชมคะ ทุกวันนี้เราได้ยินคำว่า 5G กันบ่อยแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ 5G เริ่มใช้กันแล้วในบางประเทศ อย่างเช่นจีน สหรัฐ และก็กำลังจะมาแล้วในประเทศไทย ซึ่ง 5G นี้มีคุณสมบัติเด่นๆ ที่จะมาเปลี่ยนแปลงธุรกิจและการใช้ชีวิตของเราก็อย่างเช่น เร็วแรงกว่าเดิม โดย 5G มีความเร็วมากกว่า 4G ถึง 20 เท่า ซึ่งก็เร็วมากพอที่จะดูวิดีโอ 8K ออนไลน์แบบ 3 มิติ หรือว่าดาวน์โหลดภาพยนตร์ 3 มิติได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที รองรับจำนวนผู้ใช้งานเพิ่มขึ้น 10 เท่า จากเดิมถ้าเป็น 4G ก็รองรับได้ราวๆ 100,000 คนต่อพื้นที่ 1 ตารางกิโลเมตร ก็จะกลายมาเป็น 1 ล้านคนต่อพื้นที่ 1 ตารางกิโลเมตรค่ะ และ latency ที่น้อยลงมากเวอร์ เพียงแค่ 1 millisec เท่านั้น ทำให้การ delay แทบไม่มี การตอบสนองเรียกได้ว่า real time เลยล่ะค่ะ สามารถสั่งงานและควบคุมสิ่งต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว หรือเรียกได้ว่าแทบจะทันที และนี่ก็คือตัวอย่างของการใช้งานหุ่นยนต์เมื่อเรามี 5G ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเขาโชว์ศักยภาพของ 5G นะคะเนี่ยนี่คือ 5G Remote Control Robot ค่ะ ก็คือผู้หญิงคนนี้ที่เขากำลัง ขยับท่าต่างๆเนี่ยก็คือขยับแล้ว robot ก็จะขยับตามเห็นไหมคะ ซึ่งเราก็จะเห็นเลยว่าไม่มี delay เลยหรือว่าถ้ามีก็คือแบบมีน้อยมากๆค่ะ นี่ก็คือศักยภาพหนึ่งของ 5G นะคะ เห็นไหมคะว่าพอคนขยับท่าไหน robot ก็ขยับตามเป๊ะมากค่ะ นี่เขาสื่อสารกันผ่าน 5G นะคะ
จับตานะคะ เมื่อ 5G ได้ใช้กันในประเทศไทยเมื่อไหร่ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอีกมากเลยค่ะ แล้วก็มาอัปเดตกันได้กับ Digital Thailand นะคะ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ